And ever and always. From this day on.
เดี๋ยวแป๊บนึง วันนี้คือครบรอบสิบปี
Yes.
แล้วแหวนแต่งงานไปไหนเนี่ย นี่ไอไม่เคยถอดเลยเนี่ย
แต่วันนี้ไม่ใส่มาเผื่อแบบเผื่อจะได้อะไรเป็นของขวัญ
นับได้ว่าคู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่รักมาราธอนที่ครองรักกันมายาวนานกว่า สิบเก้า ปีกันเลยทีเดียว สำหรับคู่พระนางอย่างเอมี่กลิ่นประทุมและซีศิวัฒน์ที่มีจุดเริ่มต้นของความรักที่สุดพีคล่าสุดทั้งคู่ได้ฉลองวันครบรอบวันแต่งงาน สิบ ปีด้วยกัน พร้อมเผยโมเมนต์น่ารักกับถ้อยคำสุดหวานที่ทำเอาเหล่าแฟนคลับพากันแห่คอมเมนต์ชื่นชมใจฟูกันไม่ไหวกับความน่ารักที่ทั้งคู่มีให้ต่อกัน ซึ่งเส้นทางความรักของทั้งคู่จะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ หากเล่าย้อนกลับไป เอมี่เคยให้สัมภาษณ์ถึงจุดเริ่มต้นความรักของทั้งเขาและเธอผ่านรายการ Today Show ว่าเธอเคยเล่นละครด้วยกันกับเขา พร้อมกล่าวว่าเคยดูเขาเล่นละครแล้ว เขาเป็นพระเอกรุ่นใหม่ที่เพิ่งเข้ามา ตนก็รู้สึกว่าเขาก็มีความน่ารักดี แต่ก็ยังไม่ได้คิดอะไร โดยจุดเปลี่ยนที่ทำให้รู้สึกว่าทั้งสองคนเริ่มมีความรู้สึกดีๆให้ต่อกัน เป็นตอนที่ช่วงทั้งสองคนนั้นเล่นละครผ่านไปได้สักครึ่งเรื่องแล้ว
ตอนที่เขาติดต่อให้มาให้มาเล่นคู่กันเราก็เลยอุ๊ยอ๋อคนนี้นี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็เออมันน่ารักดี
อา อาๆๆๆ เออๆอาๆๆแล้ว
ก็คิดว่าเขาน่ารักดีแต่ก็ยังไม่ได้คิดอะไร
ไม่ได้คิดอะไร
ซึ่งเอมี่ก็ได้เผยให้ฟังอีกว่าซีก็ไม่ได้ออกอาการว่ามีทีท่าว่าจะชอบเธอ แต่เขาก็มักจะไปเล่าให้อีกคนฟัง โดยคนนี้เป็นเพื่อนสนิทของเธอเอง ซึ่งเพื่อนคนนี้ก็จะมาบอกทุกความเคลื่อนไหวให้เธอได้ฟังตลอดว่าเขามีความรู้สึกที่ดีและชอบเรา ซึ่งเอมี่ได้กล่าวว่าตอนนั้นเธอก็รู้สึกว่าก็ไม่เห็นว่าเขาจะเข้ามาจีบหรือว่ามาเข้าหาเราเลย จนท้ายที่สุดเจ้าตัวอย่างสาวเอมี่ทนไม่ไหวเลยปลีปากถามซีออกไปตรงๆเลยว่าพูดอะไรกับพี่ก้อย ซึ่งเป็นพี่คนสนิทของเธอ งานนี้ทำเอาทางด้านพระเอกหนุ่มอย่างซีศิวัฒน์ถึงกับออกอาการเลิกลากทำตัวไม่ถูกกันเลยทีเดียวกับสิ่งที่ได้ยินจากสาวเอมี่
ไม่เห็นเขาจะมาจีบหรือจะอะไรที่กองไม่เห็นเขาจะอะไรเลยไปพูดอะไรกับพี่ก้อยอะไร
เออ อ๋อ
เหมือนไปแซวเขาแล้วเขาก็หน้าแบบ
อาๆ
ไปเลยเขาก็เหมือน
หลังจากนั้นมาทั้งคู่ก็ได้มีการคบหาดูใจกันอย่างจริงจัง อีกทั้งทั้งคู่นั้นก็มักจะอยู่ทุกช่วงไทม์ไลน์สำคัญของชีวิตและประคับประคองกันเสมอมาไม่เคยเปลี่ยน จนกระทั่งที่ทั้งคู่ได้ตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตร่วมกันในฐานะสามีภรรยากันอย่างเป็นมั่นเป็นเหมาะแล้ว จึงได้จัดพิธีมงคลสมรสกันอย่างเป็นทางการไปในวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และฉลองมงคลสมรสกันเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพั ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศในพิธีมงคลสมรสนั้นช่างเป็นไปอย่างอบอุ่นและสนุกสนาน อีกทั้งยังรายล้อมไปด้วยกลุ่มเพื่อนจากวงการบันเทิง ซึ่งเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวกันอย่างมากมายกันเลยทีเดียว อีกทั้งทั้งคู่ยังได้เปิดบ้านซึ่งเป็นเรือนหอหลังขนาดใหญ่ของทั้งสองคนที่มี detail การตกแต่งสไตล์บ้านนั้นค่อนข้างร่มรื่นหรูหราและงดงาม เรียกได้ว่าสมกับที่เป็นเรือนหอสำหรับคู่รักจริงๆเลยล่ะค่ะ รวมถึงยังมีอีกเรื่องที่ทุกคนต่างก็ต้องพากันสงสัยกันเป็นอย่างมากว่าทั้งคู่นั้นครองรักกันมายาวนานนับหลายปีขนาดนี้ แต่ยังไม่มี plan ที่จะมีลูกสักคนเลยหรือ ทั้งนี้นางเอกสาวอย่างเอมี่ก็ได้เคยมีการพูดคุยถึงเรื่องนี้เหมือนกันว่าทั้งคู่วางแผนไว้ว่าจะอยู่กันสองคน เพราะเป็นความตั้งใจของพวกเขาแต่แรกอยู่แล้ว ซึ่งถ้าให้ถามถึงเหตุผลว่าทำไมถึงไม่อยากมี เธอจึงตอบกลับไปว่าหลายๆอย่างเลยค่ะ ทั้งเรื่องของเวลาโลกในยุคปัจจุบัน ไหนจะเชื้อโรคต่างๆอีก พร้อมพูดเสริมว่าชีวิตของเราสองคนตอนนี้แฮปปี้มากแล้ว ทุกอย่างมันลงตัวแล้ว ทั้งการใช้ชีวิตการทำงาน เพราะว่าต่างฝ่ายต่างได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก โดยในเวลาต่อมาทั้งคู่ได้ออกมาทำ คิว แอนด์ เอ ถามตอบกับเหล่าแฟนคลับ ผ่านรายการช่อง YouTube ของตัวเองอย่างช่อง Now You See Me ใน อี พี ที่ แปดสิบห้า พร้อมเผยถึงเรื่องราวที่ไม่เคยบอกกับใครที่ไหนมาก่อน เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก่อนที่จะได้พบเจอกัน โดยช่วงหนึ่งของรายการเอมี่ได้เผยถึงเรื่องนี้ขึ้นมาว่า ก่อนหน้าที่จะมาเจอซี เธอก็เคยมีแฟนมาก่อนอยู่แล้ว แต่ยอมเลือกซีและทิ้งเขามา เพราะว่าเธอชอบซีมาก พร้อมพูดเสริมว่าชอบเพราะว่าปากดีอยากลอง พร้อมหัวเราะไปฉาดใหญ่ จนต้องบอกเลยว่าทำเอาด้านหนุ่มซีถึงกับกอดพร้อมหอมภรรยาสุดที่รักไปหนึ่งฟอดใหญ่ ผ่านรายการแบบไม่เขินอายกันเลยล่ะค่ะ
ใช่ฉันมีแฟนอยู่แล้ว
ไม่ถามจริงแล้วทำไม
และทิ้งแฟนเพื่อมาคบเธอ เพราะฉันชอบเธอ
มันดียังไงอะคนนี้มันดียังไง
มันปากดีชอบอยากลอง
ล่าสุดในที่สุดวันนี้ที่รอคอยของทั้งคู่ก็มาถึงอีกครั้ง โดยทั้งเอมี่และซีได้ออกมาดินเนอร์ฉลองวันครบรอบวันแต่งงาน สิบ ปีร่วมกัน โดยซีศิวัฒน์ได้ลงภาพคู่กับภรรยาสุดที่รักอย่างเอมี่ พร้อมระบุแคปชั่นที่มีใจความโดยรวมว่า สิบ ปีแล้วที่ทั้งสองคนได้แต่งงานกันมา อายุเพิ่มขึ้นแล้วแต่ก็ยังเล่นกันอำกันเหมือนเดิม เดี๋ยวตีเดี๋ยวรักกัน เราทั้งคู่ต่างก็โตขึ้น ถึงแม้ว่าเราทั้งสองคนจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง แต่ก็ยังคอย support ช่วยเหลือกันอยู่เสมอมา พร้อมกล่าวว่าไม่มีความรู้สึกกังวลอะไรเลย สิบ ปีที่จับมือร่วมกันมาตลอด ถือว่าเป็นคำตอบที่เพียงพอแล้ว ไม่ว่าจะยากแค่ไหนเราก็ผ่านมาได้เสมอ ขอบคุณที่ทำให้มีความสุขทุกวัน ดูแลกันไปแบบนี้ตลอดเลยเนอะ รักแมนนี่ ซึ่งด้านสาวเจ้าตัวอย่างเอมี่ก็ได้โพสต์ข้อความพร้อมกับรูปภาพช่วงไทม์ไลน์แต่ละปี ที่ทั้งคู่นั้นได้คบหาดูใจกันมาตลอดในระยะ สิบเก้า ปี พร้อมระบุแคปชั่นเป็นภาษาอังกฤษว่า ten year of married life with you nine year before that thank you you for never running away โดยมีความหมายว่า สิบ ปีชีวิตของการแต่งงานกับคุณ ซึ่ง เก้า ปีก่อนหน้านั้นขอบคุณที่ไม่เคยวิ่งหนีจากกันไปไหน